ชื่อว่าหลายคนมีความสงสัยว่าระหว่างแท้ง 300 HEV ดีเซลมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง
แท้ง 300 กับดีเซล ซึ่งนะตอนนี้ราคาของทั้ง 2 ตัวนี้ในราคาที่เป็นรุ่น Ultra ตัวท็อปเนี่ยต้องบอกว่าราคาเท่ากันแล้วที่
เท่ากันแล้ว
1,279,000 บาท
ใช่ ซึ่งเดิมทีตัวไฮบริดอะราคาอยู่ที่ 1,799,000 ตอนนี้ก็ลดไปหลายแสนเลยจนมาเหลือราคาเท่าตัวดีเซลเรียบร้อยทีเนี้ยเรามาดูความพิเศษของ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
2 รุ่นนี้ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าทุกอย่างเหมือนกันเลยคือหน้าตาเลยนะ ต้องบอกว่า
ครับผม
body เดิมบล็อกเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าก็จะมี detail หลาย ๆ อย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างในลูกค้าไม่เคยรู้มาก่อน
เดี๋ยวเราเริ่มจากเครื่องกันเลยดีกว่า ของจี้เครื่องเท่าไหร่
โอเคเครื่อง 2,000 เทอร์โบครับผมเป็นตัวระบบมอเตอร์ไฮบริดเนี่ยเสริมกำลังทำให้คันนี้บอกได้เลยว่ามีแรงม้าถึง 350 แรงม้า
350 แรงม้าต้องบอกว่ารวมมอเตอร์ไฮบริดนะ
ถูกต้อง
พอเป็นดีเซลอยู่ที่ 184 แรงม้า
เทอร์โบคู่ด้วยใช่
แล้วก็ว่าได้เทอร์โบคู่เหมือนกันนะแต่ว่าได้แรงม้าที่
ใช่
184 แรงม้าโดยที่ไม่มีมอเตอร์ไฮบริดเข้ามาช่วยซึ่งวันนี้เดี๋ยวให้จิมาลอง
ใช่ ใช่ครับครับผม
มันมีไส้ในลึกๆหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกัน โชว์มาดิ เป็นยังไงมีอะไรดี
โอเคสำหรับ Tank300 HEV นะครับไฮบริดข้อดีของเราอย่างที่บอกว่าด้วยแรงม้าแรง torque ที่มัน 2 เท่าหมดเลยของตัวดีเซลกำลังขับเคลื่อนตอนออกไป test drive เนี่ยพอได้ลองใช้จริงๆตัดสินใจจริงๆเนี่ยความพิเศษของเขาในเรื่องการขับขี่ด้วยแล้วก็ในเรื่องการออฟโรดด้วยซึ่งเราไม่ได้พาไปออฟโรดหรอกแต่ว่าความพิเศษที่มันอยู่ข้างในเนี่ย HEV เนี่ยมีทั้ง diff lock หน้าหลังมี tank turn มีเหมือนกันความมี diff lock หน้าหลังเนี่ยลูกค้าถ้าเอาไปใช้ลุยจริงๆเนี่ยทั้งสภาพหน้ายางลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มก็ได้แต่ว่าแท้งดีเซลเนี่ยลูกค้าก็จะมีไปแต่งเพิ่มเยอะเพื่อให้หน้ายางเป็นแบบนี้
แต่พี่จะบอกว่าดีเซลอ่ะที่หน้ายางมันแบบเนี้ย on-road ดีกว่าอารมณ์เหมือนแท้ง500อ่ะที่เป็นยางเรียบแบบเนี้ยต้องบอกว่าแท้งดีเซลเนี่ยกลุ่มที่ซื้อเยอะๆนะออฟโรดนะมีแน่นอนแหละมั่นใจได้ง่ายว่า
ใช่
on-road เนี่ยมีน่าจะประมาณเยอะกว่า
เยอะกว่าแต่ลูกค้า on-road เยอะแต่ว่าอย่างเคสของลูกค้าจีนเนี่ยก็คือที่เขาเลือกเป็นตัวนี้เพราะว่าเขายังไม่ใส่ออฟโรดใช่ครับ
on-road ออฟโรด ถ้าคน on-road อะยางแบบเนี้ยดีกว่าแน่นอน
อัตราสิ้นเปลืองต้องยอมรับเขา
14 กิโลลิตรครับแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็สามารถที่จะทำให้ยอดขายถล่มทลายขึ้นมาได้เลย
ใช่
แล้วมากไปกว่านั้นก็คือตัวดีเซลเครื่องนี้รับประกันเครื่องล้านกิโล
ล้านกิโล ที่ไหนเขาทำใช่ปะล่ะ
ทีนี้มาดูภายในที่มันแตกต่างกันเลยแค่จุดเดียวเลยนะแค่จุดนี้เลยนะครับอย่างอื่นทุกอย่างเหมือนกันหมดเกียร์นี่เหมือนกันแหละแน่นอนแหละครับเกียร์เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีระบบตรงนี้ระบบมันจะมีเห็นไหมครับจะเป็น
อ่าฮะ ครับผม
2H 4H เนาะแล้วก็ 4L แล้วกันมันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเนี่ยที่เราปรับมาที่ 2H เนี่ย 2H นี่เราสามารถปกติเราต้องขับ2เป็นหลักนะถ้าเป็นรุ่นดีเซลครับขับ2เป็นหลักถ้าจะขับ4มันจะวิ่งได้ไม่เกินความเร็ว80นะครับเอาไว้แบบขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นใช้ 4H ได้
โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่ในแท้ง300 ตัว HEV นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Ultra เหมือนกัน เกียร์ก็จะมีเหมือนกันตรงนี้เลย แล้วก็ระบบ tank turn นะครับ กับ Adaptive Cruise Control Off Road ก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันใกล้ๆกันเนี่ยแหละ เป่าลมจะมีปุ่มแบบเปิดให้ตรงนี้เลย ถ้าในตัวของตัวดีเซลเนี่ย มันจะอยู่กับหน้าจอแอร์
ต้องไปเปิดที่หน้าจอเท่านั้น
ซึ่งภายในทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะไฟ ambient light การใช้งานตัวรถทุกอย่าง เบาะหนัง Nappa เบาะเป่าลม Paddle Shift Adaptive Cruise Control ก้านเกียร์ต่างๆ ทุกอย่างเหมือนกันหมด หลังคาสลูปเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ
นี่ไง diff lock หน้าเติมขึ้นมา
ใช่ แล้วก็มีอีกนิดนึง ใช่ที่ไม่เหมือนกันคือเครื่องเสียง
เครื่องเสียง Infinity
HEV ของเราจะได้เป็น Infinity และจริงๆอ่ะก็ใกล้เคียงกันนะ ความสนอหูอ่ะมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึง
อันนี้มันมีแบรนด์ไงแต่ว่าของตัวดีเซลอ่ะมันเป็นแบรนด์ที่
ใช่มีแบรนด์
Great Wall เขา Great Wall พัฒนามาเอง
ก็คือ Acoustic Armor sound ก็จะเน้นเป็นเสียงใสๆกลางๆ ตามชื่อเขาเลยเป็นโทนอะคูติก แต่ว่าพอเป็น Infinity อ่ะเพลงร็อกเพลงแจ๊สเพลงทุกอย่างคือมันเป็นเสียงที่มันแบบครอบคลุม
เพลงผู้ดี
มากๆอ๋อแล้วก็เนี่ยครับประตูด้านท้ายก็จะเห็นเป็น HEV ตรงนี้ ซึ่งถ้าเป็นตัวดีเซลเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า 4WD เป็นขับ
ใช่
4 ด้านนี้เปิดท้ายขึ้นมา เราจะเจอกับ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับใช่สามารถยกนี้ออกมาได้เหมือนกัน แต่ความพิเศษมันอยู่ในดีเซล เดี๋ยวให้พี่เอกพาไปดูอีกทีว่าของดีเซลตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง แต่แล้วของเราก็คือจบเท่านี้เลย นอกนั้นทุกอย่างปลั๊กไฟเนาะ220 โวลต์ครับผม
ทีนี้ตามมาตัวดีเซล
อ่ะฮะ
เนี่ยตัวดีเซลเนี่ยถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบสายแคมปิ้ง
ถูกพัฒนา อ่าฮะ
ออฟโรดสายท่องเที่ยวนะแต่ว่าตัวนี้หายไปนะ
ใช่เอาโบแคมเที่ยว ใช่ซับวูเฟอร์
ตัว ซับวูเฟอร์ตัวนี้หายไปนะ
แต่ได้เป็นดอกใหญ่ตรงนี้นะ ลองเปิดให้ดู
แต่ว่าซับวูเฟอร์เขาเป็นดอกใหญ่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ถ้าเป็น
นี่ ใช่
HEV เขาจะเป็นก้อนแบตเตอรี่ใช่ไหม
เหมือนเมื่อสักครู่
ตัวนี้ก็จะมีใส่มาครบเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับใส่มาครบเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญตัวนี้นี่ ตัวนี้มีประโยชน์กว่าก็จะมีขาตั้งแบบนี้ให้ซึ่งตัว HEV ไม่มีนะครับตัวนี้เราก็จะใช้ตัวนี้มาเป็นโต๊ะแคมปิ้งได้โดยที่
อืม
เราไม่ต้องซื้อโต๊ะอะไรมาเสริมนะครับเก็บเข้าไปในรถก็ดูสะอาดสะอ้านตาไม่ต้องซื้ออะไรมาใส่เพิ่มแล้วทีนี้มาสรุปกันนิดนึงครับว่าระหว่าง2ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเอาไปใช้งานยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากตัว
ใช่ ใช่ก็ ใช่
HEV ก่อนแล้วกันนะครับให้ถือว่าเป็นรุ่นพี่กันแล้วกันตัว HEV เนี่ยเหมาะกับใครยังไงจิ
ถ้าสำหรับผมเนี่ย HEV อ่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ยังต้องการในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความแรงของแรงม้าและก็แรง torque เนาะหรือว่าสายเอาไปลุยออฟโรดจริงๆ อย่างที่บอกว่า diff lock หน้าหลังไม่มีแบรนด์ไหนทำน้อยมากแล้วในราคา1,279,000
ก่อน แพงเลย
diff lock 2ตัวเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วด้วยซ้ำใช่ครับผม
ใช่และสามารถที่จะขับขี่ตลอดเวลาได้เลย
ถูกต้องแล้วก็
ที่ความเร็วเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับ feeling ของการขับ 4 ซึ่งลูกค้าที่ใช้ขับ 4 มาอยู่แล้วเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าความขับ 4 เนี่ยมันจัดจ้านจริง แล้วแรงม้าแรง torque อัตราเร่งทุกอย่างตอบสนองไวมาก
แล้วพูดอีกนิดนึงนะเมื่อกี้เราลืมพูดถึงว่าตัว
ด้านนี้เลย
HEV เขามีระบบช่วยถอยจอดช่วยถอยหลังด้วยนะครับแต่ว่าตัวดีเซลไม่มีนะทีนี้ต่อมาที่ตัวดีเซลครับตัวดีเซลเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะครับที่เหมาะกับใครบ้างนะครับหนึ่งคือต้องการทรงสวยนะครับแล้วก็ต้องการความประหยัดน้ำมันนะครับต้องบอกว่าดีเซลเนี่ยทำอัตราการสิ้นเปลืองได้ดีมากๆบางทีเกินค่าที่เขากำหนดไว้ด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ ครับผม ไหน ครับผม ใช่ รุ่นย่อยของดีเซลเขามีราคาที่ถูกกว่านี้ด้วย
ใช่
ครับผมสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการขับ 4 ทีนี้ถ้า
ใช่
on-road เลยอ่ะใช้งานในเมืองเลยจ๋าๆเลยแนะนำด้านนี้ได้ครับผม
นะ ลงไปใช่ล้านหนึ่งล้านเดียวเลยก็มี
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีให้ทุกคนได้ไปช่วยในการศึกษาและตัดสินใจเนาะ
ตัดสินใจ ใจใช่ครับ
ว่ารถของเรานะมีดีแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับ
ใช่
แล้วก็ยังไงก็ขอฝากทุกคนไว้นะครับถ้าสนใจจริงๆก็สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่
ครับผม
Great Wall Motor ชัยระวันนครปฐม
แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ